คุณกำลังเข้าสู่มนตราแห่งรัตติกาล พื้นที่แห่งความสงบ ความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ หากเรื่องราวต่อไปนี้มีประโยชน์ต่อท่าน ขอให้ท่านเก็บไว้เป็นพลังกำลังใจ เป็นแรงศรัทธา เป็นเครื่องเตือนใจ ในทางแห่งจิตวิญญาณ และการก้าวเดินต่อไปค่ะ ในบทบรรยาย อ้อมกอดแห่งหัวใจ อ้อมกอดของคนที่เรารักนั้น แม้นสัมผัสด้วยกายไม่ได้ ก็สัมผัสและรับรู้ถึงความอบอุ่นของอ้อมกอดนั้น ด้วยใจและความรู้สึกได้ ด้วยใจรักและผูกพัน มีสิ่งหนึ่งที่พิเศษเหนือกว่าการสัมผัสด้วยร่างกายนั่นคือ อ้อมกอดของคนที่เรารัก บางครั้งคนที่เรารักอาจอยู่ไกล เราอาจไม่สามารถโอบกอดด้วยกายได้ แต่หัวใจและความรู้สึกกลับรับรู้ได้ อ้อมกอดนั้นยังคงอบอุ่นอยู่เสมอ ความอบอุ่นของอ้อมกอดไม่ได้จำกัดอยู่ที่ผิวกาย แต่มันอยู่ในความรัก อยู่ในความผูกพัน อยู่ในความรู้สึกที่เรามีต่อกัน เมื่อหัวใจรักและผูกพัน แม้ระยะทางจะแสนไกล แม้ร่างกายจะแยกจาก หัวใจก็ยังสามารถโอบกอดกันได้ และความอบอุ่นนั้นก็ยังสัมผัสได้ด้วยใจ บางครั้งเราอาจคิดว่าการไม่ได้อยู่ใกล้กัน คือความเหินห่าง แต่แท้จริงแล้ว ความรักและความผูกพันไม่ขึ้นอยู่กับระยะทาง ความอบอุ่นของอ้อมกอดอยู่ในความคิดถึง อยู่ในความปรารถนาดี และอยู่ในความเอาใจใส่ที่เรามอบให้กัน เพียงเราปล่อยให้หัวใจเปิดรับ เราก็สามารถรับรู้ถึงอ้อมกอดนั้นได้อย่างแท้จริง ความอบอุ่นของอ้อมกอดสอนให้เราเข้าใจหัวใจของอีกฝ่าย สอนให้เราเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่เพียงเรื่องของกาย แต่เป็นเรื่องของใจและความรู้สึก บางครั้งอ้อมกอดของหัวใจนั้นอบอุ่นกว่าการสัมผัสด้วยกายเสียอีก เพราะมันเต็มไปด้วยความปรารถนาดี ความห่วงใย และความรักที่ไม่เงียบหายไปตามเวลา ดังนั้นแม้นเราจะไม่ได้กอดกันด้วยมือและแขน แม้นเราอาจอยู่ห่างไกล เราก็สามารถโอบกอดกันได้ด้วยใจ สัมผัสความอบอุ่นนั้น และรู้สึกได้ถึงความรักที่ลึกซึ้งและมั่นคง เพราะเมื่อหัวใจรักและผูกพัน ทุกอ้อมกอดสามารถรู้สึกได้ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเพียงใด สุดท้าย อ้อมกอดของคนที่เรารัก ไม่ใช่แค่สัมผัสทางกาย แต่คือสัมผัสของหัวใจ คือความรู้สึกที่เติมเต็ม คือความอบอุ่นที่ทำให้หัวใจสงบ และคือความรักที่แม้นไม่มีมือโอบกอด แต่หัวใจก็สามารถสัมผัสได้อย่างแท้จริง